เรามีไหมคะที่พระเจ้าถามว่าใครจะไปแทนเรานะพระเจ้าเคยถามดิฉันว่าใครจะไปแทนเรานะคะดิฉันบอกพระเจ้าลูกจะไปลูกจะไปลูกจะทำนะคะแล้วมีครั้งหนึ่งดิฉันเคยอ่านหนังสือเจอว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกรับไปเที่ยวบนสวรรค์แล้วก็เล่นน้ำกับพระเยซูอย่างสนุกสนานมากนะคะพอถึงจุดหนึ่งพระเยซูสนุกมากกับเด็กๆแล้วอยู่ๆพระองค์ก็ร้องไห้แล้วเด็กคนนี้ก็ถามว่าพระเยซูร้องไห้ทำไมพระองค์บอกว่าเรา ร้องไห้เพราะเสียใจคนที่ ไม่เชื่อเราที่จะตกที่กำลังเดินไปตกนรกนะคะดิฉันสัญญากับพระเจ้าดิฉันฟังตรงนี้ดิฉันอ่านตรงนี้ฉันใคร่ครวญดิฉันบอกสัญญากับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกอยากเห็นพระองค์ยิ้มลูกอยากเห็นพระองค์หัวเราะนะคะตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็ ทุ่มเทในการที่ประกาศข่าวประเสริฐนะคะแล้วดิฉันอยากหนุนใจพี่น้องว่าทุกคนจะมีจุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะรับใช้พระเจ้า ดิฉันมาเชื่อในพระเยซูนะคะก่อนนี้ดิฉันชีวิตของดิฉันยอมรับว่า ดิฉันล้มเหลวมากนะคะครอบครัวกำลังจะแตกแยกกำลังจะหย่าร้างกับสามีแล้วนะคะแต่เมื่อมารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าดิฉันยอมให้พระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงตัวดิฉันก่อนนะคะไม่ได้เริ่มที่ตัวสามีหลายคนมักที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าเปลี่ยนคนข้างๆเรานะคะเปล่าดิฉันขอแนะนำว่าขอพระเจ้าเปลี่ยนตัวเราก่อนนะคะเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนตัวเราแล้วเหตุการณ์รอบข้างสถานการณ์จะเปลี่ยน และทีนี้ฉันจะเล่าสั้นๆว่าเมื่อดิฉันเริ่มมารู้จักพระเยซูดิฉันรู้ว่าพระเยซูคือคำตอบของชีวิตคือความรักที่ดิฉันแสวงหามาโดยตลอดนะคะดิฉันข้างในดิฉันก่อนมารู้จักพระเยซูมันมีช่องโหว่อยู่ช่องหนึ่งฉันพยายามหาจากมนุษย์มาปกปิดเติมช่องโหว่นี้ให้เต็ม ดิฉันรู้ว่าดิฉันไม่สามารถจะหาพบในมนุษย์ได้นะคะมีแต่โอเคระยะหนึ่งมีความสุขสนุกสนานมีความสุขดีแต่วันหนึ่งมันจะต้องหายไปแต่เมื่อดิฉันมารู้จักความรักของพระเยซูแล้วเนี่ย ดิฉันอิ่มในความรักของพระเจ้าและดิฉันก็เริ่มบอกต่อทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักพระเยซูมากมายนะคะ เริ่มตั้งแต่เป็นคริสเตียนใหม่เลยดิฉันเริ่มประกาศนะคะเริ่มประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ดิฉันอยากหนุนใจพี่น้องว่า พี่น้องคะไม่ต้องรอให้เรารู้เรื่องอ่านพระคัมภีร์จบเล่มแล้วค่อยมาประกาศไม่ต้องนะคะเพียงแต่ว่าเราใช้ชีวิตของเรานี่แหละที่จะบอกเขาว่า เรารู้จักพระเยซูได้ยังไงพระเยซูดีอย่างไรในขณะที่เรารู้ว่าพระเยซูดีในขณะนั้นแหละนะคะดิฉันทำอย่างนี้ดิฉันประกาศบางครั้งมีคนสนใจยิ่งคนเยอรมันดิฉันไม่สามารถพูดภาษาเยอรมันได้มากสมัยก่อนนู้นดิฉันก็จะพาคนที่สนใจเนี่ยมาหาคนที่เขารู้กว่าดิฉันนะคะและให้คนคนนั้นอธิบายให้เขาฟังแต่เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเรื่อยๆเรารู้จักพระเยซูขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มที่จะทำได้นะคะเราเริ่มที่จะประกาศได้ดิฉันก็อยากแนะนำนิดหน่อยนะคะว่าตอนนี้ เราได้จดทะเบียนตั้งคริสตจักรประสานใจนะคะที่ประเทศเยอรมันแล้วก็ดิฉันดูแลอยู่ประมาณ7แห่งแล้วก็ขยายเรื่อยๆนะคะในประเทศเยอรมันนะคะแล้วก็พี่น้องแต่ละคนดิฉันก็จะให้มีผู้นำแต่ละกลุ่มแล้วก็เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มมากดิฉันไม่สามารถดูทุกคนได้ดิฉันก็จะดูผู้นำ แล้วก็ให้คำปรึกษาเขา ดิฉันถูกเรียกให้สร้างสาวกด้วยนะคะเมื่อเราสร้างคนเพราะที่ตรงนั้นมันยังน้อยอยู่นะคะเมื่อเราสร้างคนคนเหล่านี้จะรับใช้พระเจ้าดิฉันถูกเรียกให้สร้างคนด้วยเราก็จะสร้างคนสร้างผู้รับใช้พระเจ้าแล้วแต่ละคนเนี่ยถ้าจะสังเกตแล้วที่โน่นหลายคนมากถวายตัวรับใช้พระเจ้านะคะใช้การได้เพราะเราเริ่มตั้งแต่ให้เขารู้ว่าเขาสามารถรับใช้พระเจ้าตั้งแต่ยังเป็นคริสเตียนใหม่ก็ได้นะคะถ้าใจเราพร้อมนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คริสตจักรของเราก็ขยายไปคือไงว่าเมื่อพี่น้องอาจารย์หมอวรุณนะคะไปที่เยอรมันและพี่น้องที่สวิตเซอร์แลนด์มารับไฟนะคะเขาก็ตอนนี้ไฟเคลื่อนไปที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีกลุ่มรับไฟที่นั่นตอนนี้ดิฉันจะไปสวิตเซอร์แลนด์เดือนละ1 ครั้งแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี้ดิฉันก็จะไปสวีเดนที่นั่นก็ เชิญดิฉันไปนะคะเพราะว่าเขาต้องการไฟเหมือนกันพี่น้องคะดิฉันเป็นผู้หญิงแค่ตัวเล็กๆและดิฉันก็เชื่อว่าพระเจ้าสามารถใช้พี่น้องทุกคนที่นี่ได้เหมือนกันหัวใจสำคัญที่สุดว่าเราบอกพระเจ้าลูกจะไปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกก็จะไปแล้วคราวนี้ขอบคุณพระเจ้าดิฉันได้มีโอกาสมาร่วมรับใช้ที่ประเทศไทยนะคะ แล้ว ดิฉันได้เดินทางไปสระแก้วก่อนคริสตจักรที่สระแก้วเปิดใจรับไฟพระวิญญาณแล้วก็ครั้งแรกที่ดิฉันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพฤษภาคมนะคะ ดิฉันก็ไปเทศนา ตามแต่พระวิญญาณจะเคลื่อนดิฉันได้อธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลแล้วแต่พระวิญญาณจะทรงทำงานผ่านดิฉันดิฉันก็ทำด้วย ให้พระองค์ให้วางมือที่ฐานดิฉันก็ทำแต่เมื่อดิฉันกลับไปคราวนี้ได้ยินข่าวดีมากมายว่าไฟจุดขึ้นแล้วที่คริสตจักรที่สระแก้วนะคะคริสตจักรพระคุณหลวงนะคะซึ่งคริสตจักรนี้ก่อนนี้ คือศิษยาภิบาลไม่รู้จะไปทางไหนนะเหมือนกับ ทำไปคือไม่มีพระวิญญาณท่านเหนื่อยมากแต่ตอนนี้พระวิญญาณจุดแล้วนะคะไฟจุดขึ้นแล้วที่นั่นก็ดิฉันไปก็ที่สระแก้วมีคนต้อนรับพระเยซูคริสต์2 คน นะคนที่สองเนี่ยอัศจรรย์มากดิฉันจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าวันนั้นดิฉันจะเดินทางไปศรีสะเกษแล้วดิฉันไปก๊อปปี้เพลงนะคะไปซีร็อกซ์ถ่ายเอกสารเพลงแล้วคนที่กำลังถ่ายเอกสารให้ดิฉันเนี่ยเขาเห็นเนื้อเพลงนะคะแล้วเขาก็ถามถึงพระเยซูในขณะที่ดิฉันไปถ่ายเอกสารดิฉันถามพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกจะประกาศยังไงเนี่ยลูกจะเริ่มต้นยังไงเราไม่อยากที่จะไปยัดเยียดนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่เริ่มขึ้นเองว่าเขาเคยได้ยินเรื่องพระเยซู สนใจนะแต่ไม่รู้จะทำยังไงคือไม่ทราบดิฉันก็ประกาศให้เขาฟังนะคะว่าพระเยซูดียังไงอะไรยังไงเรื่องการไถ่บาปแล้วเขาวันนั้นเขาก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ไปศรีสะเกษได้ไปหนุนใจที่นั่นแล้วก็ไปอุดรไปร้อยเอ็ดก็ไปหนุนใจพี่น้องที่ร้อยเอ็ดแล้วไปจังหวัดอุดรนะคะอุดรธานีแล้วมีโอกาสได้ไป ไปประกาศในที่หนึ่งคือชมรม คนพิการนะคะแล้ววันนั้นมีคนต้อนรับพระเยซูคริสต์ทีเดียวเลย16คนนะคะพระเจ้าได้รับเกียรติเห็นไหมคะพี่น้องคะแล้วดิฉันสังเกตหลายคนมากที่ดิฉันไปประกาศเขาบอกว่า เขาเคยได้ยินเรื่องนิดหน่อยเรื่องพระเยซูแต่ไม่มีใครนำเขาไม่มีใครไปอธิบายให้เขาฟังว่าพระเยซูดีอย่างไรนะคะ พระเยซูไถ่บาปให้มนุษย์นะเขารู้เขาเคยได้ยินว่ามีคริสเตียนมีโบสถ์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่มีใครแนะนำเขาไม่มีใครประกาศให้เขาเข้าใจดิฉันหนุนใจพี่น้องที่นี่นะคะว่า หลายคนต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนะคะแล้วให้พี่น้องพูดให้คนข้างๆเราฟังนะคะ อย่างเรามีประสบการณ์นั่นแหละนะว่าเรามันรู้จักพระเยซูได้ยังไงพระเยซูไถ่บาปให้กับเราได้ยังไงนะคะ พี่น้องมีใจกล้าจะพูดและพระวิญญาณจะเคลื่อนผ่านพี่น้องนะคะและพี่น้องจะเห็นการยิ่งใหญ่ว่าพระเจ้าสามารถใช้พวกเราทุกคนได้ทุกคนนะพระเจ้าห่วงใยจิตวิญญาณทุกวิญญาณพระองค์ไม่อยากให้ใครพินาศเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่เป็นปากเป็นกระบอกเสียงให้พระเจ้ามันจะเกิด ขึ้นไหมเสียงจะดังออกมาไหม ไม่นะคะพี่น้องอ้าปากออกให้พระเจ้าใช้ปากของเราใช้ลิ้นของเราใช้ชีวิตของเรานะคะที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องคะ ดิฉันอยากหนุนใจพี่น้องว่าบางครั้งวันนี้เราอาจยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่นะอาจจะมีบางอย่างอยู่นะในชีวิตของเราแต่เมื่อเราให้พระเจ้าใช้พระเจ้าจะชำระเราเรื่อยๆนะคะเมื่อเราประกาศแล้วเราก็ต้องทำตามจริงไหมนะคะอย่างเช่นที่บอกว่าให้ยกโทษคนข้างๆเราที่เขาทำให้เราเจ็บปวดเราไปพูดให้คนอื่นฟังนะเราก็จะทำในปฏิบัติด้วยเช่นกันและเราก็จะเติบโตไปด้วยนะคะพี่น้อง แล้วพวกเราดิฉันเชื่อว่าความโปรดปรานของพระเจ้ามาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ดิฉันเชื่อว่าพระเจ้าสามารถใช้พี่น้องทุกคนได้ สำคัญตัดสินใจพระเจ้าลูกจะทำลูกจะไปแทนพระองค์นะคะขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องประทับใจ คำพยานของผู้รับใช้